สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ เดี๋ยวมีที่ไหนบ้าง เราไปติดตามชมกันในคลิปเลยค่ะ ไปกันค่ะ สถานที่แรกของเรานะคะก็คือโคกโก่งโฮมสเตย์นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมผู้ไทยโคกโก่งนะคะ จุดรวมประชาคมก็คือวัดโคกโก่งนั่นเองค่ะ ภายในวัดเนี่ยค่ะจะมีศาลาที่เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ มีเวทีในการทำกิจกรรม แล้วก็ยังมีศาลาพาแรงนะคะ ที่ใช้ในการรับประทานอาหารร่วมกันได้ค่ะ บรรยากาศภายในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งปลอดสารพิษแม่ศรีสุพรรณนะคะ มีวิทยากรนะคะคอยให้ความรู้เรานะคะ ภายในไร่เนี่ยไม่ได้มีแต่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ยังมีพืชผักต่างๆ อีกมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ให้เราได้ดื่มได้ชิมกันด้วยนะคะ ที่ไร่แม่ศรีสุพรรณเลยค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มอนุรักษ์หัตถกรรมมาลัยไม้ไผ่นะคะ จะมีผลงานมากมายหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ทางกลุ่มได้สร้างมาไม่ว่าจะเป็นโล่ต่างๆ โคมไฟนะคะ ปิ่นปักผมนะคะ วิทยากรนะคะจะมาจากปราชญ์ชาวบ้านในตำบลทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นผลงานที่ทำมือนะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ จะมีวิทยากรคอยสอนคอยให้การอบรม จะมีหลากหลายกลุ่มมากเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาเรียนรู้กันที่กลุ่มอนุรักษ์หัตถกรรมมาลัยไม้ไผ่นะคะ เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นชื่อของตำบลกุดหว้ากันเลยค่ะ มาลัยไม้ไผ่ค่ะ
เราไปต่อกันที่วัดภูดานไหนะคะ หรือว่าชาวบ้านแถวนั้นจะเรียกว่าถ้ำมรกตนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาภูดานไหนะคะ ตัววัดจะห่างจากตัวอำเภอกุฉินารายณ์ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ
บรรยากาศภายในวัดนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของภายในวัดนะคะ ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชาค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญภายในวัดเลยนะคะ ก็คือน้ำตกนั่นเองค่ะ ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าเราไปช่วงที่ไม่มีน้ำตกพอดีนะคะ และยังมีถ้ำด้วยนะคะ ที่ทุกคนต้องอยากเข้าไปดูกันแน่นอนค่ะ ภายในถ้ำนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์มากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะหินย้อยนะคะ จากด้านบนลงมานะคะ แล้วก็ยังเดินออกมาได้จากตัวถ้ำด้วยนะคะ ก็คือเดินรอบๆบริเวณถ้ำเนี่ยจะมีอีกหลากหลายจุดเลยค่ะ ที่สวยงามมากนะคะ มีทางเดินที่คอยอำนวยความสะดวกสามารถมาได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสถานที่ค่ะ คือวัดกกต้องกุดหว้านั่นเองค่ะ เป็นวัดที่ติดอยู่กับถนนหลักเลยนะคะ ก็คือเส้นกุฉินารายณ์มุกดาหารนะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมหลักๆของทางตำบลเลยนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถสัญจรผ่านเข้ามาได้อย่างง่ายและก็สะดวกเลยค่ะ
ไปต่อกันที่สถานที่สุดท้ายนะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำวังมนนั่นเองค่ะ เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของตำบลเลยนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่เดียวนะคะ ซึ่งมีน้ำใสสะอาดมากนะคะ
จะมีประชากรในพื้นที่นะคะ มาตกปลานะคะ เพื่อไปทำกินกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของตำบลเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เราได้นำเสนอไป ถ้าใครถูกใจตรงไหน ปักหมุดแล้วลงมาเที่ยวที่กุดหว้าได้เลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ เที่ยวให้สุดที่กุดหว้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ